วันนี้นะครับผมจะพามาพบกับกองทัพ เอส ยู วี จากค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ จะมีคันไหนรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่คันแรกกันเลยนะครับ เอ็กซ์ วัน S Drive หนึ่งจุดแปด ไอ X-Line นะครับ ราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองครับ เอ็กซ์ วัน S Drive หนึ่งจุดแปด ไอ X-Line นะครับผม ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม รุ่นถัดไปนะครับ คันนี้ เอ็กซ์ วัน S Drive ยี่สิบ ดี M Sport นะครับ ราคาดีนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ สีดำคันนี้นะครับ เอ็กซ์ วัน S Drive ยี่สิบ ดี M Sport มาในราคาเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับผม คันต่อมานะครับ คันนี้ เอ็กซ์ วัน S Drive ยี่สิบ ดี M Sport หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขยับมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เอ็กซ์ สาม X Drive ยี่สิบ ดี M Sport นะครับ มาในราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ เอ็กซ์ สาม X Drive ยี่สิบ ดี Highline นะครับ ราคาดีๆนะครับ เพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ คันนี้ เอ็กซ์ ห้า X Drive สี่สิบ อี M Sport นะครับ ราคาดีนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับผม โปรโมชั่นพิเศษ น้ำมันเต็มถัง สไลด์รถส่งฟรี สปารถให้ทั่วทั้งคันเลย แล้วก็มี warranty ดีๆ อีก หนึ่ง ปี ห้าพัน โลด้วยครับ ติดต่อได้ที่ contact ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย